สบายดีทุกผู้ทุกคนยามแลงๆค่ำๆตอนค่ำๆแรงๆมาพบมาปะกันอีกแล้วพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้สิมาอัปเดต อ่าอัปเดตสร้างเพิ่นเทคาน สร้างเพิ่นเทคานอุโบสถ วัดอังกุลสมใจเพิ่นเทคาน เทแล้วแล้วละคานล่าง เทคานล่างเรียบร้อยแล้วนะไปไปเบิ่งนำกัน อ่าก็ยังแต่ สิเทเสาเพิ่นเฮ็ดแบบเฮ็ดหยังเสาไว้หมดละ เฮ็ดแบบไปแล้วแบบเสาแบบหยังเพิ่นเฮ็ดไว้หมดละ ความคืบหน้าของ การเฮ็ดการเฮ็ดงานของสร้างเพิ่น โบสถ์สีมุก โบสถ์สีมุกไทยก็สิแนมบ่ ชัดบ่ถนัดเนาะกัน ไทยแม่มาแต่เทิงเออ คือสิชัดอยู่ แนมเข้าใจดี ไทยจังซี่ไทย นี่คือด้านทิศเหนือมีมุกไปทางทิศเหนือนี่ตัวนี้ มุกไปทางทิศเหนือ ทางนี้ก็มุกไปทางทิศตะวันออก มุก นี่ก็มุกไปทางหัวนอนทิศใต้ มุกไปทางทิศใต้ ตัวนี้ก็มุกไปทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตก เพียงนี่ไปพุ่นก็แม่นตัวอาคาร อาคารของ อุโบสถ ก็สิกว้างเติบอยู่จากผีไปแล้ว สิบแปดเมตรสิบแปดเมตร ทั้งมุกทั้งหยังสิบแปดเมตรมณฑล สิบแปดคูณสิบแปด สิบแปดเมตร รวมทั้งเฮ็ดมุกเฮ็ดหยัง มันก็สิกว้างเติบอยู่ จุได้ สามสิบสี่สิบองค์หนละ สี่สิบห้าสิบบ่จักละ สี่สิบห้าสิบองค์ จุได้อยู่ กว้างเติบ สิบแปดเมตร สิมาทางนี้อีกก็สิบโอ้เนาะ มาทางนี้จุได้หลายจุได้ห้าหกสิบ ห้าหกสิบรูป ได้อยู่ดอกอืม แต่ทางในทางในนั่นก็ได้หลายเติบ จนหอดพุ่นประตู ประตูอยู่พุ่น ตัวนี้สิมานี่ ประตูสิอยู่นี่ เพิ่นสิใส่ประตูอยู่พุ่นบ่ มาทางพุ่นสิเป็นบันได สิแม่นประตูอยู่นี่ ประตูอยู่ช่วงนี้ทางพุ่นสิเป็นบันได พุ่นสิประตูอยู่หั่น ตัวนี้ซีเมนต์ประตูอยู่นี่ กวงเติบกวงเติบอยู่ดัก ประตูอยู่นี่ มันว่างทั้งพุ่นสิเป็นบันไดไปพุ่น เป็นบันไดไปพุ่น จากนี้ไปนี่ บันไดลงไปเพ่ จากนี้ไปนี่บันไดลงไป ตัวนี้ซีเมนต์เป็นประตู ตัวนี้จะเป็นที่ว่างที่โล่ง ทางหน้าตัวนี้ซีเมนต์เป็นประตูอยู่แล้วอยู่นี่ กวงเติบอยู่ เบิ่งช่วงตอนสำเร็จผลละจังสิฮู้ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งความคืบหน้า ของการก่อสร้างอุโบสถ หลังใหม่ ของวัดอังกุลสมใจเฮาอังกุลสมใจตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์ อ่าแค่นี้ก็นอขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนที่รับชม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่เด้อสบายดีสบายดี